พาไปดูร้านขายผ้าอยู่ในตลาดวโรรสครับท่านผู้ชมฮะร้านนี้พยายามที่จะก่อกำแพงอิฐขึ้นมาป้องกันน้ำท่วมนะฮะแต่น้ำมาเยอะเหลือเกินปีนี้น้ำเข้าท่วมแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยนะฮะต้องนำผ้าในร้านมาขายแบบขาดทุนครับท่านผู้ชมฮะแต่มองอีกมุมเนี่ยก็ยังดี ผ้าที่ถูกน้ำท่วมยังพอขายได้นะครับท่านผู้ชมฮะแต่ว่าก็ขายกันตามสภาพเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม นี่คือสภาพของร้านขายผ้าที่อยู่ในกาดหลวงหรือว่าตลาดวโรรสนะฮะคือตลาดเนี่ยอยู่ห่างจากแม่น้ำปิง 100-200 เมตรเท่านั้นเองก็ถูกน้ำท่วมอย่างหนักเลยนะฮะอย่างร้านเนี่ยครับคือร้านเชียงใหม่ใจกว้างเป็นร้านขายผ้านะครับเจ้าของร้านนี่เล่าว่าหลังจากทราบว่าระดับน้ำในแม่น้ำปิงเนี่ย ก็มีการคาดการณ์เขาก็แจ้งกันใช่ไหมฮะว่าปีนี้จะขึ้นสูงทุบสถิติในรอบหลายปีที่ผ่านมาทางร้านพยายามป้องกันเต็มที่นะฮะก่ออิฐปูนเป็นกำแพงขึ้นมาเลยฮะ สูงประมาณ75เซน คือประมาณเอวได้นะท่านผู้ชมฮะ
อืม
เหนือเข่าขึ้นมาอีกนะฮะท่านผู้ชม 75 เซน
ค่ะครึ่งตัว
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถต้านทานมวลน้ำเอาไว้ได้นะครับเพราะว่าผนังกั้นน้ำ ที่เป็นกระสอบทรายที่ทางเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยวางเอาไว้น้ำมันรั่วซึมออกมาและสุดท้ายเนี่ยมวลน้ำจำนวนมากก็ทะลักเข้าทั่วบริเวณกาดหลวงในระดับสูงนะฮะแต่ที่ทางร้านเนี่ย ก็มีตัวกำแพงที่ก่อขึ้นมาอีกใช่ไหมฮะแต่สรุปแล้วเนี่ย ทำให้75เซน มันก็ยังไม่พอครับท่านผู้ชมฮะน้ำก็ทะลักเข้าท่วมในตัวร้านนะครับสูงประมาณ40เซนผ้าที่อยู่ในร้านถูกน้ำท่วมเสียหายนะครับแต่ตอนนี้น้ำไปหมดแล้วฮะ ก็ตัดสินใจเอาผ้าที่เปียกเลอะดินโคลนมาวางขายหน้าร้าน เจ้าของร้านนี่บอกว่าขายแบบขาดทุนหลายเท่าตัวเลยนะครับยกตัวอย่างนะฮะ อย่างผ้าเนี่ย ถ้าราคาประมาณ 50-80 บาทนะครับก็ขายเหลือ 10-20 บาท ผ้าบางชนิดอย่างเช่นผ้าลูกไม้ที่ราคาแพงเนี่ยเมตรหนึ่งประมาณ 500-800 บาท เอามาขายถูกเกินครึ่งฮะ ขายเมตรละ 200-300 บาทเท่านั้น แต่เจ้าของร้านก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนคนเชียงใหม่ที่มาช่วยกันซื้อเพราะว่าก็เข้าใจว่าทุกคนก็ลำบากแบบเดียวกันเนี่ยล่ะ ผ้าที่เปื้อนเสียหายเนี่ยเอามาวางขายแบบเนี้ย ขายขาดทุนไปเยอะแต่ก็ยังดีกว่าทิ้งไปเลยนะครับ
ใช่
ซึ่งหลังจากที่จัดการทำความสะอาดภายในร้านให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ระบายผ้าเดิมออกไปได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งผ้าล็อตใหม่เข้ามาเพิ่ม ก็จะมีการสมนาคุณลูกค้าที่เข้ามาช่วยซื้อผ้าที่มันเปื้อนๆแบบนี้ไปด้วยนะครับ
ค่ะ